นะครับผมนะฮะก่อนที่จะไปดูคลิปกันนะครับผมรบกวนช่วยกด Subscribe Channel Backer ที วี สี่ กันด้วยนะครับผมนะ Channel นี้กระทำเกี่ยว Minecraft Pocket Edition นั่นเองนะครับผมนะฮะเอานะครับผมนะฮะก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมนะวันนี้ก็อยู่ผม SeeKerTV อีกแล้วนะครับผมนะซึ่งในวันนี้นะฮะผมจะมารีวิว add-on นั่นเองนะครับผมนะก็เป็นของเวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์จุดหก ตัวเต็มนั่นเองนะครับผมนะฮะโอเคก็เป็น add-on เกี่ยวกับม้านั่นเองนะฮะม้าหุ่นยนต์ม้าก็ว่าได้นะครับผมนะถือว่าเป็นหุ่นยนต์ม้านะฮะก็ใครที่สนใจ add-on นี้นะฮะผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ใต้คลิปนะครับผมนะโอเคก็ นะฮะ เราลง add-on ปุ๊บเราก็จะเจอไข่ตัวนี้นะจะอยู่ใน ตรงนี้นะอยู่ตรงรูปดาบนะก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับผมนะฮะโอเคเรา spawn มันออกมาแล้วนะฮะตัวก็จะกลายเป็นเหล็กตาเป็นเพชรนะฮะแล้วก็หางเป็นทองนะครับผมนะฮะก็ทำให้เราขี่ขี่เหมือนม้าปกติเลยทำให้มันเชื่องก่อนนะฮะอุ้ยเผยตีนะซึ่งเลือดม้าแม่งแม่งจะเยอะชิบหายดูดิสี่หลอดนะเกือบสี่หลอดนะครับผมนะก็ม้าก็จะเชื่องไวนิดนึงนะโอเคซึ่งความสามารถของมันนะครับผมนะฮะเรามาลองดูกันดีๆนะกลายเป็นม้า The Flash เลยก็ว่าได้นะอือหือม้า The Flash เอาดิมุดเอามุดไม่ได้ โอ้นะฮะดูม้า The Flash นะฮะเราก็สามารถที่จะกระโดดได้ด้วยนะครับผมนะกระโดดโคตรสูงเลยนะโอเคเรามาลองกระโดดดูอือหือ เอาเรื่องเอาเรื่อง อือหือขึ้นต้นไม้ได้ด้วยโคตรโหดนะม้าไม่ธรรมดานะครับผมนะฮะดูดิซึ่ง ห้ามเอาลงน้ำนะครับผมนะฮะลงน้ำก็จะเป็นแบบนี้นะครับเห็นปะ เลือดม้าก็จะลดแบบอย่างรวดเร็วนะครับผมนะฮะโอเค ม้ามันก็จะตายนั่นเองนะครับผมนะฮะก็มันก็พยายามที่จะขึ้น บกหรือเปล่าวะมึงไม่ขึ้นนะ ขึ้นไปดิ ซึ่งเสียงเสียงมันก็เหมือนหุ่นยนต์ด้วยนะครับผมนะฮะ ขึ้นไปเออนั่นแหละเยี่ยมมากนะฮะโอ้โหแม่งเลือดหายไปหวบเลยนะฮะ โอ้โหมันที่วิ่งน้อยวะ โอ้โห เรากระโดดไอ้เหี้ยกระโดดข้ามไม่ได้ ลาก่อนจะมา เรามาขี่ฝั่งนี้เลยดีกว่านะฮะ เอ่อเอาอ่านมาใหม่ ผมว่า add-on นี้คือมันมันก็โอเคอยู่หรือเปล่านะฮะแต่ผมไม่รู้ว่ามันจะมี spawn หรือเปล่านะถ้าเล่นในโหมด survival แต่ดูแม่งดิ เอากูจะขึ้นอ๋อ รอให้มันเชื่องนะฮะ โอเคเชื่องเชื่องไวที่ใหม่ โอเคนะฮะเราก็จะได้เป็นม้า The Flash แล้วนะครับผมนะฮะโอ้โห วิ่ง เอาดิเอาดิ อืมกระโดดยกหน้านี่ไม่เกี่ยวนะฮะ โอ้โหนะก็สำหรับ add-on นี้นะก็ไม่มีอะไรแล้วฮะก็ใครที่สนใจนะก็สามารถที่จะโอ้ยโอ้โหกระโดดข้ามได้โคตรโหดนะก็บ๊ายบายครับผมนะใครที่สนใจก็สามารถที่จะดาวน์โหลดมาเล่นได้นะครับผมนะฮะก็สำหรับคลิปนี้นะก็ไม่มีอะไรแล้วงั้นฝากกดไลค์หรือกด subscribe กันด้วยนะฮะเพื่อกำลังใจของคลิปดีๆต่อไปนั่นเองนะบ๊ายบายครับผมไปเจอกันในคลิปหน้านะครับผมบาย โอ้โห กระโดดกระโดดข้ามไอ้เหี้ยข้ามไม่ถึงตายเลย สำหรับใครที่ดูคลิปนี้เสร็จแล้วอย่าเพิ่งรีบหนีไปไหนรบกวนช่วยกด Subscribe หรือว่ากดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆต่อไปนั่นเองนะครับผม